ชาวเน็ตวิจารณ์ UN เลือกทาทายังเป็นทูตยุติความรุนแรง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ UN หรือองค์การสหประชาชาติ เผยภาพประชาสัมพันธ์ แคมเปญ ORANGETHEWORLD ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Scenario และ UN Women ที่สร้างขึ้นเพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบ โดยทางองค์กรได้ดึงเหล่าซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าในหลากหลายอาชีพของประเทศไทย อาทิ คริสติน่า อากิล่า นักร้อง ทาทายัง นักร้อง ลูกเกดเมธานี นางแบบและพิธีกร รัศมีแข ดาราและพิธีกร และเจสซี่ชูเทอร์ นางแบบเวทีเดอะเฟส มาร่วมโครงการ ด้วยการแต่งกายในชุดสีส้มแตกต่างกันไป ถ่ายแบบไขว้แขนและจับมือกัน โดยซุปเปอร์สตาร์แต่ละคนจะร่วมแชร์มุมมองความคิดในเรื่องการยุติความรุนแรง โดยด้านทาทาได้ระบุว่า พ่อทาบอกเสมอว่า ชีวิตของทาเป็นชีวิตของทา การตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่ทา สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะยอม คือสิ่งที่พ่อแม่ไม่เคยทำกับทาทา ไม่ควรให้คนอื่นมาทำกับทาโดยเด็ดขาด ร่วมยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบ แต่แล้วกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อชาวเน็ตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นโครงการยุติความรุนแรง แต่หนึ่งในพรีเซนเตอร์ของโครงการ อย่างนักร้องชื่อดังทาทายัง กลับเคยสนับสนุนให้มีการใช้ความรุนแรงกับนักการเมืองหญิง แล้วแบบนี้โครงการจะน่าเชื่อถือได้อย่างไร ซึ่งสืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีนักธุรกิจรายหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความบน อินสตาแกรม แฮชแท็ก ดักตบอีช่อช่อง Arrival พาดพิงถึงนักการเมืองอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ช่อพรรณิกาวานิช ซึ่งในครั้งนั้นมีทาทายังได้เข้าไปร่วมคอมเมนต์ ระบุว่า รบกวนด้วย เมื่อหลังจากปล่อยภาพแคมเปญชุดนี้ออกมาทางสื่อ ทำให้ชาวเน็ตแห่กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นถล่มเธอกันเป็นจำนวนมาก โดยประสงค์รณรงค์อยากให้ถอดทาทายังออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ เนื่องจากการยุติความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่ตัวทาทาเองไปแสดงความคิดเห็นรวมที่จะใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น น้องโอลีฟ ขายโตเกียวเสื้อแหวกอก กระแสแรงตามเทรนด์ดารา ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ กลายเป็นกระแสโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน กับชุดแหวกอกขายขนม ของนางสาวอรัญญาอภัยโส หรือน้องโอลิฟ แม่ค้าขนมโตเกียวเนยกรอบ อายุ ยี่สิบสาม ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งล่าสุดลูกค้าจำนวนมาก พากันไปอุดหนุนจนแน่นร้าน ส่วนใหญ่ยังคงเป็นลูกค้าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ที่พากันไปอุดหนุนซื้อขนม พร้อมกับถ่ายรูปคู่กับน้องโอลีฟ ทำให้ถึงขั้นรถติดหน้าร้าน นอกจากจะไปอุดหนุนและถ่ายรูปกับแม่ค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ยังไปให้กำลังใจกับน้องโอลีฟ หลังจากเริ่มมีกระแสที่มองว่าแต่งกายโป๊เกินงามไม่เหมาะสม น้องโอลีฟบอกด้วยว่าดีใจกับกระแสตอบรับ ไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้ ซึ่งนอกจากตัวแม่ค้าแล้ว เสื้อแหวกอกที่น้องโอลีฟใส่ยังได้รับความสนใจมากไม่แพ้กันนางสาวทิพวรรณพิริยโภไคอายุ สามสิบหก ปีหรือจุ๋ม เจ้าของร้าน Sister Style ซึ่งเป็นร้านที่น้องโอลีฟ เปิดขายขนมอยู่หน้าร้าน บอกว่าหลังเกิดเป็นกระแส มีลูกค้าสาวๆ พากันมาเลือกซื้อเสื้อแหวกอกกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่นำไปใส่ถ่ายภาพตามกระแสในโลกออนไลน์ อยากให้มองว่าเป็นแฟชั่นหรือเป็นคอนเทนต์มากกว่า เพราะชุดนี้คงไม่มีใครใส่เดินไปในที่สาธารณะเสื้อแบบนี้ตอนแรกไม่มีใครซื้อ เพราะลูกค้าไม่กล้าใส่ แต่พอน้องโอลีฟใส่ ลูกค้าก็ตอบรับและมาเลือกซื้อกันมากขึ้น ที่มาของแฟชั่นเสื้อแหวกอกนี้มาจากต่างประเทศ เริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากมีการโชว์คอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากแบรนด์ ชักมูส ของชิมงปอสชักมูส ดีไซเนอร์วัย สามสิบเอ็ด ปี ที่ให้นางแบบชื่อดัง อาทิเคนเดลเจนเนอร์ และเบลล่าฮาดิด มาเดินแบบให้ ก่อนที่เสื้อสไตล์นี้จะกลายเป็นที่นิยมในที่สุด หลังจากนั้น เหล่าเซเลบริตี้และนางแบบชื่อดังของไทยหลายคน เริ่มหยิบเสื้อสไตล์นี้มาสวมเข้าคู่กับไอเทมตัวอื่นในตู้เสื้อผ้า จนกลายเป็นกระแส ตั้งแต่ไอซ์อภิษฎา เมทัน กวางวรรณปิยะ พลอยชวพร มินพินชยา และปันปันสุทัศตา ก่อนที่เทรนด์นี้จะเริ่มฮิตในหมู่วัยรุ่นไทยที่ชื่นชอบและสนใจแฟชั่น จนมาถึงน้องโอลีฟ แม่ค้าสุดเซ็กซี่ ที่นำมาสวมใส่จนกลายเป็นกระแสในช่วงข้ามคืน เจ้าของร้านบุฟเฟ่หาคนล้างจาน จ้าง เก้าหมื่น แนบคุณสมบัติพร้อม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสี่ ผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โพสต์ประกาศว่า จ้างเหมาล้างจานร้านเอเชียบุฟเฟ่เดือนละ เก้าหมื่น บาท ทำให้ชาวเน็ตที่เห็นโพสต์นี้ มีทั้งความสนใจและสอบถามรายละเอียด เพราะอยากจะสมัครเป็นคนล้างจาน เนื่องจากเป็นเงินเดือนที่สูงมาก หรือบางคนก็เกิดความสงสัยว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ทางร้านจะจ้างคนล้างจานถึงเดือนละ เก้าหมื่น บาท จึงตรวจสอบไปที่ร้านเอเชียบุฟเฟ่ ร้านอาหารสไตล์บุฟเฟ่ชื่อดัง ตั้งอยู่บริเวณสามแยกกระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พบนายอนุวัฒน์สกุลเนรมิต และนายไพโรจน์รุจิวงศ์ ผู้บริหารร้านเอเชียบุฟเฟ่โดยบอกว่าประกาศรับสมัครจ้างเหมาล้างจานร้านเอเชียบุฟเฟ่เดือนละ เก้าหมื่น บาทนั้น เป็นเรื่องจริง ค่าตอบแทนจริงๆ ซึ่งบางคนพอเห็นตัวเลขแล้ว จะบอกว่าเป็นรายได้ที่สูงมาก และมีคำถามกลับมาว่า ทางร้านกล้าจ้างเหมาคนล้างจานด้วยเงินจำนวนมากแบบนี้ได้อย่างไร เรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว ที่ผ่านมาทางร้านก็จ้างคนล้างจานที่เป็นแบบลูกจ้างประจำประมาณ เจ็ดถึงแปด คน หากคิดเป็นรายจ่ายโดยรวมก็จะอยู่ในเงินจำนวนนี้อยู่แล้ว แต่เนื่องจากลูกจ้างประจำที่เคยจ้างนั้น บางคนขาดความรับผิดชอบ เมื่อเงินออกก็จะหยุดพร้อมๆกัน ทำให้งานล้างจานไม่เป็นระบบ และสุดท้ายลูกจ้างเหล่านั้นก็ลาออกไปหลายคนปัจจุบันคงเหลืออยู่แค่สามคนเท่านั้น เป็นคนเก่าคนแก่ที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เปิดร้าน จนตอนนี้ทางร้านประสบปัญหาในเรื่องคนงานแผนกล้างจานเป็นอย่างมาก นายไพโรจน์บอกอีกว่า สำหรับลักษณะของงานนั้น ทำเฉพาะในส่วนของการล้างจานเท่านั้น คือรับจานที่ใช้แล้วเข้ามา จัดการกวาดเศษอาหารออกล้างน้ำ ชำระสิ่งสกปรกหนึ่งรอบ จัดภาชนะเข้าเครื่องล้างจานอัตโนมัติสองเครื่อง ที่ล้างทำความสะอาดพร้อมฆ่าเชื้อด้วย เสร็จแล้วก็นำจาน ภาชนะ ชาม ถ้วยช้อนส้อมแก้วน้ำ ที่ล้างสะอาดแล้ว ออกมาจัดเรียงแยกประเภท พร้อมส่งให้แผนกจัดวางอาหารต่อไปโดยงานนั้นอาจจะหนักในช่วงวันพฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ที่จะต้องใช้จานและภาชนะต่างๆกว่า หนึ่งหมื่น ใบ ส่วนรายได้ เก้าหมื่น บาท ก็นำไปเฉลี่ยกันตามความเหมาะสมของการทำงานในแต่ละคน
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal ยุคน หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
เบลล่ารานีขึ้นถ้ำนาคาด้วยศรัทธาแรงกล้า ไหว้ขอพรปู่อือลือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสี่ เบลล่ารานีแคมเปญนักแสดงชื่อดัง โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมที่ได้พาคุณแม่ปราณีและผู้จัดการส่วนตัว เดินทางไปถึงถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เพื่อขอพรสักการะพ่อปู่อือลือ แม้หนทางจะยากลำบากแต่ด้วยความศรัทธาและความเชื่อที่มีต่อองค์พญานาคปู่อือลือก็สำเร็จ ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติ และเบลล่ายกมือไหว้ขอพรในจุดที่ทุกคนมีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์และนับถือ โดยเบลล่าได้เขียนบรรยายภาพว่า ไปไหว้พ่อปู่อือลือ คือได้ฝึกตนไปในตัว เดินไปพร้อมกับสังเกตลมหายใจ รับรู้ในความเหนื่อย ความล้า มีสติรู้ และไปต่อ หากไม่ไหวจริงๆก็นั่งพัก ไม่ฝืนสังขาร ค่อยเป็นค่อยไป มีจุดหมายเป็นที่ตั้ง มีความพยายามนำพา ตัวเราเล็กนิดเดียว ธรรมชาติยิ่งใหญ่คือแท้จริง ลูกได้มากราบพ่อปู่สมความตั้งใจ รวมถึงสักการะหลวงปู่เสา หลวงปู่วัง บุรพาจารย์ที่ทิ้งคำสอนและแนวทางให้ลูกหลานได้ยึดปฏิบัติต่อ หากมีศรัทธาและใจที่เปิดรับ เราจะได้รับมากกว่าที่เราคิด นำบุญมาฝากทุกท่าน ขอให้สุขสมหวังกันทั่วหน้านะคะ หลายคนเห็นภาพแล้วต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกับเธอกันอย่างล้นหลาม เรียกว่าเป็นหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนนับถือ สำหรับถ้ำนาคา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งช่วงที่ผ่านมามีศิลปินดาราคนดัง หลายคนตั้งใจเดินทางขึ้นไปขอพรในสถานที่แห่งนี้ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สรรสร้างให้เห็นภูเขาหินขนาดใหญ่ที่ลักษณะคล้ายพญานาคตามความเชื่อของแต่ละบุคคล นายพันยศกีรติพงศักดา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาแจ้งว่า อุทยานขอเปลี่ยนแปลงจำนวนวันจองคิวล่วงหน้า เข้าอุทยานผ่านระบบแอปพลิเคชัน คิว คิว จากเดิมต้องจองล่วงหน้าเป็นเวลา สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป นักท่องเที่ยวสามารถจองคิวขึ้นถ้ำนาคา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ผ่านระบบ คิว คิว ได้ล่วงหน้า หกสิบ วันก่อนขึ้นถ้ำ ซึ่งในขณะนี้ทางกรมอุทยานของงดการท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยจะเปิดให้เข้าชมอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไป เพื่อปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน สะดวกปลอดภัย และได้มาตรฐานตามหลักการจัดการแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติต่อไป ใหม่สุคนธวา คิดเผื่ออนาคต เลือกติดดิน ไม่กินหรู เงินในบัญชีมากพอ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสี่ ใหม่สุคนธวาเกิดนิมิต ดาราพิธีกรชื่อดัง ที่แต่งงานและมีลูกน้อยแสนน่ารักหนึ่งคน ที่มักจะโพสต์ความน่ารักของลูกชาย และดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทร สามีอยู่เป็นประจำ ได้โพสต์ภาพของตัวเองกำลังทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและบ่อยครั้งที่เธอลงรูปแบบไม่แต่งหน้าในไลฟ์สไตล์ที่แสนธรรมดา แต่ได้อยู่กับคนพิเศษ นั่นก็คือครอบครัว เขียนข้อความบอกเล่ามุมมองการใช้ชีวิตผ่านทางอินสตาแกรมใหม่สุคนธวา โดยระบุว่า แม้เธอจะเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องรู้จักประหยัดอดออม เพื่อให้มีเงินเก็บเผื่ออนาคต โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยข้อความถามไถ่แฟนคลับ ที่ติดตามผลงานของเธอมาตลอดว่า จะรับสภาพดาราคนนี้ได้หรือไม่ ที่ไม่ได้พยายามทำตัวสวยหรูเพื่อให้ใครชอบ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ หลังจากแม่ผ่อนบ้านไปสองหลัง รถไปสองคัน และจิปาถะอีกสารพัดต่อเดือน โอ้ย แม่แทบจะเป็นลม ภาระอันหนักอึ้ง ใหญ่หลวงของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ แต่แม่เป็นคนติดดิน กินอะไรก็ได้ เพราะอิ่มท้องเหมือนกัน ประหยัดไว้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้ธรรมดาธรรมชาติ กินหรูอยู่สบาย แต่ไม่มีเงินเก็บก็ไม่ใช่เรื่อง เอาแบบนี้แหละ กินไม่หรูแต่มีเงินในบัญชีก็โอเคแล้ว เผื่ออนาคตไม่มีงาน จะได้ควักเงินเก็บมาเยียวยาชีวิตตัวเองได้ โดยที่ไม่ให้ใครเดือดร้อน อะไรก็ได้ ขอให้พ่อกินดีอยู่ดีก็พอแล้ว สุขใจ เอฟ ซี จะรับสภาพดาราคนนี้ได้หรือไม่ไม่รู้ แต่เป็นตัวเราดีที่สุด ไม่ต้องพยายามทำตัวเองให้สวยหรู เพื่อให้คนรักคนชอบ ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อย ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของใหม่สุคนธวา ถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความเห็น ให้กำลังใจและ support เธอกันอย่างล้นหลาม อาทิ รักคุณใหม่ที่เป็นคุณใหม่ค่ะ เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่ดีที่สุด ชอบชีวิตแบบนี้ ผู้หญิงแกร่ง ชอบตรงนี้ค่ะ ชอบแนวคิดของคุณใหม่ค่ะ และอีกมากมาย ซึ่งนอกจากที่ใหม่จะทำงานรับบทเป็นพิธีกรอีกหลายรายการแล้ว ด้านดีเจต้น สามีได้ขยันทำงานหนัก และมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ภรรยาอยู่เสมอ เติมความหวานที่ธรรมดาแต่แสนพิเศษ จนแฟนคลับเข้ามาติดตามความน่ารักกันมากมาย ณัฐริยาขอประชาชนเข้าใจ ไอโฟน จำเป็นในการใช้งานเพื่อประชาชน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า หลังยังเกิดความเคลือบแคลง กรณีที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณ สองจุดหก ล้านบาท เพื่อซื้อ ไอโฟน สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง ให้กับผู้บริหารสำนักนายกว่า โทรศัพท์มือถือถือเป็นอุปกรณ์ครุภัณฑ์สำนักงานที่ได้มีการจัดใช้มานานแล้วแต่ก่อนนี้เป็นโทรศัพท์แบบมีสายแต่ระยะหลังเทคโนโลยีได้มีการพัฒนาไปไกลโทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยสำคัญทั้งการใช้ชีวิตและการทำงานแต่ต้องเข้าใจว่าในส่วนของข้าราชการที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะข้าราชการระดับต้นเงินเดือนน้อยนิดหากต้องมาซื้อโทรศัพท์และต้องชำระค่าโทรศัพท์เพื่อสำหรับงานราชการอีกบางคนอาจจะไม่สามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มที่ อย่าลืมว่างานที่ทำทั้งหมดคืองานทางราชการเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำนักงบประมาณและรัฐบาลได้มีการพูดคุยและหารือกันมาตั้งแต่ต้นแล้วถึงความจำเป็นจึงได้กำหนดให้โทรศัพท์เป็นครุภัณฑ์อย่างหนึ่งเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์จึงได้มีขั้นตอนการจัดหาครุภัณฑ์สิ่งนี้เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของข้าราชการรวมถึงข้าราชการการเมืองซึ่งก็ถือว่าเป็นข้าราชการเช่นเดียวกันที่มาปฏิบัติงานซึ่งเราก็มีเกณฑ์ที่จะจัดสรรว่าให้ใครบ้าง นางสาวณัฐริยาเพิ่มเติมว่าหลายหน่วยงานก็มีลักษณะเช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าใครจะปฏิบัติอย่างไรบางหน่วยงานกำหนดให้เป็นค่าโทรศัพท์บางหน่วยงานก็เป็นการจัดซื้อให้เป็นโทรศัพท์เพราะข้าราชการบางคนที่มีโทรศัพท์อยู่แล้วแต่ไม่รองรับกับเทคโนโลยีใหม่หรือระบบ ไอ โอ เอส เข้าใจในความรู้สึกของสังคมแต่ต้องเข้าใจว่าการทำงานทุกอย่างแม้กระทั่งสื่อมวลชนเห็นว่าโทรศัพท์เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องใช้ในการทำงานยิ่งในยุคเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัลถ้าหากต้องนั่งเขียนข่าวแล้วกลับไปส่งแฟกซ์ถามว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้ต่อว่าและเข้าใจอารมณ์ของสังคมแต่ขอให้สังคมเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือเหล่านี้ทำให้งานราชการราบรื่นและเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีการนำไปใช้ส่วนตัวหรือผิดวัตถุประสงค์เพราะทุกครั้งจะมีการตรวจสอบเช็คยอดในการใช้ กมธ.ตำรวจเผยเบาะแสการหลบหนีของบอสอยู่วิทยาแต่ติดขัดงบประมาณ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นายสัญญานินสุพรรณ สสจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรแถลงข่าวถึงผลการประชุมกมธ.ว่า ในวันนี้ได้เชิญผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบด้วยผู้แทนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลห้าผู้แทนสำนักงานจเรตำรวจผู้แทนกองการต่างประเทศและผู้แทนจากสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเข้าให้ข้อมูลในการพิจารณาติดตามความคืบหน้ากรณีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส กมธ.ตำรวจได้มีการพูดคุยและหารือในสองประเด็นหลัก คือเรื่องการดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีทางกฎหมาย ซึ่งผู้ชี้แจงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองการต่างประเทศชี้แจงว่า ที่ผ่านมาได้มีการทำหนังสือประสานไปยังประเทศต่างๆ ได้รับความร่วมมือตอบรับจากต่างประเทศเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันทางตำรวจสากลออกหมายแดงในคดีนี้แล้ว ทางกมธ.ได้เสนอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาตรการเชิงรุกเข้ามาเพื่อติดตามตัวผู้ต้องหา เช่นการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปต่างประเทศเพื่อติดตามตัว ซึ่งประเด็นนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวว่า มีข้อติดขัดเรื่องของงบประมาณ จากการสอบถามข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นทราบว่า ขณะนี้นายวรยุทธ์อาจพักอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรีย ในส่วนงบประมาณที่จะให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวผู้ต้องหาที่ประเทศออสเตรียนั้น จะต้องหารือในที่ประชุมกมธ.อีกครั้งว่าจะมีทางออกอย่างไร ประเด็นที่สองคือการดำเนินการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการไม่ให้ผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยผู้แทนจากสำนักงานจเรตำรวจได้กล่าวถึงภาพรวมต่อกรณีนี้ว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีนายวรยุทธ์ สิบแปด ราย ซึ่งจากการสืบสวนข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถมีจำนวน สี่ ราย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาและคาดว่าจะสามารถส่งรายงานการสืบสวนที่แล้วเสร็จได้ในเดือนธันวาคมนี้
ไส้อั่วยุคนไส้อั่วจะมีแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon และเพจ Normal ยุคนค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ